ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสองจุดหนึ่ง ข้อที่ ห้า ในหัวข้อวงกลมค่ะ โอเคนะคะ คราวนี้โจทย์บอกว่าจงเขียน จงเขียนสมการวงกลม ให้อยู่ในรูปมาตรฐาน นักเรียนคะ อันนี้ที่เขาให้มานี้เขาเรียกว่ารูปแบบทั่วไป ให้อยู่ในรูปมาตรฐาน คำว่ารูปมาตรฐานในที่นี้ก็คือแบบไหน ให้อยู่ในรูป x ลบ h กำลังสอง บวกด้วย y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองค่ะ ให้อยู่ในรูปแบบนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาทำกันเลย จากโจทย์ก็คือ x กำลังสอง เราจะเอา x มาอยู่ใกล้ x นะคะ บวกด้วย สอง x ค่ะ บวกด้วย คุณครูจะเว้นว่างไว้นะคะ บวกด้วย y กำลังสองค่ะ ลบด้วย หก y บวกด้วยว่างไว้เท่ากับห้า ลบห้าสิบสี่ ย้ายมาฝั่งนี้เป็น ห้าสิบสี่ ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือ สอง ก็จะได้ว่าเอา สอง หารด้วย สอง ค่ะ มีค่าเป็น หนึ่ง ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเอา หนึ่ง ตัวนี้ยกกำลังสองค่ะ อ่ะ มาดูพจน์นี้บ้าง หก ก็จะได้ว่า หก หารด้วย สอง ค่ะ มีค่าเป็น สาม ค่ะ นักเรียนจะได้ว่า สาม ยกกำลังสองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราบวกเข้าฝั่งด้านนี้แล้ว เราก็ต้องมาบวกฝั่งด้านนี้ด้วย หนึ่ง กำลังสอง บวกด้วย สาม กำลังสองค่ะ จากนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า x กำลังสอง บวกด้วย สอง x บวกด้วย หนึ่ง ค่ะ บวกด้วย y กำลังสอง ลบด้วย หก y บวกด้วย เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ บวก หนึ่ง บวกด้วย เก้า ค่ะ นักเรียนจะต้องแยกตัวประกอบของพจน์นี้ออกมาก่อน แล้วก็แยกตัวประกอบของพจน์นี้ค่ะ ก็จะได้ว่า x บวก หนึ่ง คูณกับ x บวก หนึ่ง ค่ะ บวกด้วยแยกตัวประกอบฝั่งด้านนี้คืออะไรคูณกันแล้วได้ เก้า รวมกันแล้วได้ลบหก ก็จะได้ว่า y ลบสาม คูณกับลบสามค่ะ คูณกับ y ลบสามค่ะ เท่ากับ ห้าสิบสี่ บวก หนึ่ง บวก บวก เก้า มีค่าเป็น หกสิบสี่ นั่นเอง ถ้าเขียนใหม่ก็จะได้ว่า x บวก หนึ่ง ยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบสาม ยกกำลังสอง เท่ากับ หกสิบสี่ ก็คือ แปด กำลังสองค่ะ นักเรียนก็จะได้ออกมาเลยค่ะว่าค่า h ของเรามีค่าเป็นลบหนึ่งค่ะ ส่วนค่า k ของเราจะมีค่าเป็น สาม ค่ะ รัศมีของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ แปด นั่นเอง จุดศูนย์กลางของวงกลมของเราจุดศูนย์กลางก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งคู่กับสามค่ะ ส่วนรัศมีของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แปด ค่ะ เขาถามว่า กราฟวงกลมจะเลื่อนอย่างไร นักเรียนตอบได้เลยค่ะว่าเลื่อน ถ้ามันเป็นลบก็คือเลื่อนซ้าย หนึ่งหน่วยค่ะ เสร็จแล้ว y เป็นสามก็เป็นเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น สามหน่วยค่ะ นี่คือคำตอบ คราวนี้ถ้า เราจะคิดลัดหรือคิดแบบรวบยอด มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คืออ่ะเราจะคิดแบบรวบยอด นี่คือจากโจทย์ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก สอง x ลบ หก y ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับศูนย์ ครูย้าย x มาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะได้ว่า x กำลังสอง บวกด้วย สอง x ค่ะ บวกด้วย y กำลังสองลบด้วย หก y เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ หลักการเหมือนเดิมก็คือสองตัวนี้ก็คือเอาสองไปหารสอง สองหารสองมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่ง ถูกไหมคะ คราวนี้นักเรียนได้ค่าเป็นหนึ่งแล้ว นักเรียนก็ได้อย่างนี้เลย x บวกหนึ่งกำลังสองได้เลยค่ะ บวกด้วยฝั่งด้านนี้ อันนี้คือหกใช่ไหม ก็จะเป็นหกหารสองค่ะ มีค่าเป็นสาม ก็จะได้ว่า y ลบด้วยสามกำลังสองได้เลยค่ะ เท่ากับนักเรียนอย่าลืมนะ ฝั่งด้านนี้คือห้าสิบสี่บวก เราจะต้องบวกเข้า ก็คือเอาหนึ่งตัวนี้ยกกำลังสองนะ บวกด้วยสามกำลังสอง ก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบสามกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบสี่ค่ะ เขียนใหม่ก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งกำลังสอง บวกด้วย y ลบสามกำลังสอง เท่ากับแปดกำลังสองค่ะ แสดงว่าค่า h ของเรามีค่าเป็นลบหนึ่งค่ะ ส่วนค่า k ของเรามีค่าเป็นสามค่ะ ส่วนค่า r ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ แปด นั่นเอง จุดศูนย์กลางของเราคือลบหนึ่งคู่สามค่ะ ส่วนรัศมีมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ แปด นั่นเอง เหมือนกันเลย เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลย โอเคนะคะ นักเรียนลองเลือกทำดู ว่าจะทำแบบไหน